แมทธิว and ลิเดีย ความรักที่เคยไม่ถูกเชื่อ ว่าวันหนึ่งจะกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุด คู่นี้เคยถูกมองว่าคงไม่รอด แมทธิวเคยเล่าในรายการ Club Friday Show ออกอากาศวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ช่วงแรกของความรัก ทั้งคู่ต้องปิดข่าว ดูหนังต้องไปรอบดึก กินข้าวต้องเลือกนั่งให้ลึกเข้าไว้ เพราะกลัวจะมีคนแอบถ่าย ลิเดียเล่าว่า ตอนนั้นทุกคนบอกว่า เดี๋ยวก็เลิกกัน ไม่มีทางไปด้วยกันรอดแน่นอน ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปี พวกเขามีลูกสามคน และยังจับมือกันแน่นเหมือนวันแรก อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะไปกันรอด แต่ก็อยู่กันมาจนกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุด อยู่กันมานานไม่ได้แปลว่าราบรื่น แต่มันแปลว่ายังเลือกจะอยู่ด้วยกันเสมอ